สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วครับ สวัสดีวันที่ 5 ธันวานะครับ 2565 ครับ วันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อครับ คนอื่นล้างรถเก็บหมดแล้วครับ แต่เรายังเหลืออยู่นะครับ นี่ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหมดครับ เหลือประมาณ อยู่มันเดินไกลครับ เจ้าละ10 กว่าไร่10 กว่าไร่อีก 3-4 เจ้าครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนาตัวเองอีก6 ไร่ครับ พรุ่งนี้ครับ อยู่นี่ก็ประมาณ10 กว่าไร่ครับ อันนี้ไปเก็บข้าวน้ำท่วมครับ แล้วก็มีบนโคกนะครับ ใกล้หมู่บ้านนะครับ อีก2 เจ้านะครับ เป็นข้าวยืนครับ อันนี้จะเป็นข้าวล้มหมดเลยนะครับอันนี้น้ำท่วมครับ อันนั้นไม่ท่วมนะครับ ข้าวนี่เป็นข้าวของไอ้นุนะครับ ไอ้นุรถไถซิ่งครับ งานก็สะดุดนิดหน่อยครับ ทั้งฝนทั้งอะไรด้วยก็ทำให้ล่าช้าไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณชาวนาครับ ที่ยังรอเราอยู่นะครับ ขอบคุณชาวนาที่ยังรอผมอยู่นะครับ ด้วยคำมั่นสัญญาครับ ขอบคุณที่เชื่อใจครับ ไว้ใจผมครับ ที่ยังรอรถเรานะครับ รถเกี่ยวก็มีเยอะแยะมากมายครับ แต่เขาก็ยังรอเรานะครับ ยินดีเก็บให้ครับ 1 งาน 2 งานผมเก็บให้ได้หมดครับ เพราะว่ารถเสร็จก็ล้างเก็บนะครับ แล้วก็เดือนกุมภาก็จะเริ่มทำรถนะครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่ครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ แล้วก็เตรียมลงเกี่ยวข้าวนาปังประมาณเดือนมีนาคมนะครับ เพราะว่าปีนี้น้ำท่วมไปเยอะครับ ชาวนาน่าจะทำนาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็ เขาก็มาสั่งข้าวปลูกผมไว้หลายคนอยู่นะครับ นี่ก็ท่วมหมดนะครับ ตรงนี้มันทุ่งใหญ่นะครับ อันนี้เราเกี่ยวอยู่ที่ ติดกับบ้านหนองเรือนะครับตำบลกู่สันแตงครับ นี่ครับ ข้าวนี่ล้มจุ่ม แต่น้ำแห้งไปหมดแล้วครับ ฝุ่นนี่ฟุ้งเลยครับ ข้าวล้มนะครับแต่เกี่ยวสวนทางเกี่ยวยากหน่อยครับ คันหน้าดูครับ เมื่อเช้าผมก็ เกี่ยวของพี่สาวไปนะครับ แล้วก็ลงมาลงเจ้านี้ครับ มาชมกันต่อครับ กี้ก็มีสายเข้าครับ ติดท่อเขารีบอีกครับเมื่อกี้ ผักบุ้งครับ เม็ดผักบุ้งกับเม็ดข้าวนี่พอๆกันเลยครับนี่ พอบุ้ง ผักบุ้งขึ้นมาถมข้าวหมดนะครับน้ำท่วมข้าวล้มนานครับ น้ำท่วมก็อันนี้ท่วมไม่ถึงรวงนะครับข้าวมันยืดตามน้ำครับพอยืด ลำต้นยาวแล้วก็พอน้ำลงข้าวมันก็ลงด้วยครับ เกี่ยวทางสวนด้วยครับทั้งผักบุ้งนะครับดูครับผักบุ้งเยอะมากเลยครับ ถ้าเป็นผูโพนี่น่าจะพันลูกเกลียวดันไปแล้วนะครับ อันนี้ยังดีว่าเป็นเกลียวตลอดครับ ปัญหาก็คือผักบุ้งครับผักบุ้งมันติด ตามท่อเขารีบครับ ผักบุ้งนี่เหนียวนะครับเป็นยางนะครับยางเหนียวนะครับ ทำให้ข้าวดำได้ด้วยนะครับ แต่ดีหน่อยที่ว่ามันแห้งครับ ข้าวก็ไม่ดำครับสะอาดดี ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายลง YouTube นะครับสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ยุ่งๆหลายอย่างครับ แม่ก็มาเสียนะครับ ก็ รถคันนี้ก็ปิดการขายนะครับสรุปแล้วก็คือไม่ขายครับ ว่าจะเอาไปต่ออีกนะครับ รถคันนี้ว่าตู้ไหวครับข้าวจะเปียกน้ำหมอกจะหนาจัดขนาดไหนนะครับ ตู้นี่ไหวครับไม่มีติดนะครับ ไม่มีติดป่องครับไม่มีติดป่องติดตู้นะครับ ปีหน้านี่ เดือนกุมภานี่ก็ว่าจะทำรถแล้วนะครับ กุมภานี้ก็ ว่าจะเปลี่ยนโซ่ไปก่อนนะครับ เปลี่ยนโซ่แล้วก็ ไล่เปลี่ยนเพลาตัวไหนที่มันสึกหรอไปนะครับ ก็ทำเกลียวท่อ เข้าดีท่อเขารีบใหม่นะครับ ตรงไหนที่มันทำให้เสียเวลานะครับก็จะไล่เปลี่ยนไล่ทำหมดนะครับ ครับก็เกี่ยวยากพอสมควรครับเพราะว่ามีแต่ผักบุ้งครับ ต้องเร่งเครื่องช่วยหน่อยนะครับ แล้วก็ลูกปืนเกลียวดันก็แตกครับยังไม่มีเวลาเปลี่ยนเลยครับ มีแต่เขารีบนะครับข้าวน้ำท่วมจะเป็นอย่างนี้ครับ ฟางก็ลมแรงครับ กระจายไปหมดครับ ลมแรงนี่พัดฟางกระจายไปทั่วเลยครับ ก็ติดท่อก็รีบอีกแล้วครับผักบุ้งเยอะครับ ไอ้ปาล์มต้องมา ควัก ท่อก็รีบอีกนะครับ ผักบุ้งเยอะจัดครับ นี่จะเม็ดผักบุ้ง นี่ครับฝาเปิดมาเลยครับ นี่ครับผักบุ้งล้วนๆครับ
เขาเครื่องนึงพักบุ้งเครื่องนึง
<laughs>
นู่นนู่น
มีแต่ใบผักบุ้งครับ
ลงไปนั่งกลางมาดูลงไปไหน
โยนลงให้น้าเขาก็ว่าว่านผักบุ้งไว้เขาอีก <laughs> ครับมีแต่ใบผักบุ้งครับเขียวอือเลยครับ แบดเบิร์ดจ้อย
โชคดีที่เรามีมือแต่ง กูอย่างเดียว
โกอย่างเดียวเลยป่ามึง
ไม่แน่น
มีแต่ใบผักบุ้งเลยตน
เนี่ยไม่ได้ผักบุ้ง เรื่องไหนเป็นผงเนี่ยแต่มันไปขัด
เขียวปื้อวะ
แรงไม่ได้เป็นเจ้า
มึงมัน
สิ่งที่เป่าไม่ออก
พอบอกแล้วผักบุ้งมันเหนียว
และคือสิ่งที่เราเกี่ยวเบื่อที่สุด
เบื่อที่สุด
หยอกใจหายมันจะเปิดฟ้าเกี่ยวพี่ลูกพี่
เปิดฟ้าก็บอกหรอกผักบุ้ง
เปิดฟ้าว่าไม่ออก
เร่งเครื่องกันเร่งลงไปเปลืองน้ำมันซื้อ
เกิดมาทำไมวะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งมันคือเขาแห้งเลย
เกิดมาทำไม
เหนียวไปเลยล่ะ
ลงมาให้หนึ่งด้วยกัน ผักบุ้งเบิดในเลย
เป็นก้อนเลย
เขาไม่ได้เกี่ยวเขาเด้อเขาเกี่ยวผักบุ้ง
เกี่ยวผักบุ้งก็ยังปีกายเลยแหละ ปีกายติดท่อเขาดีลูกกอด คันนี้ติดท่อเขารีบ <laughs> ผักบุ้งว่าติดหมองนึงก็ต้องติดหมองนึงแล้ววะ
รู้ว่าผักบุ้งเลยไปเท่าไหร่
แม่น
โอ้ผักบุ้งยัง ผักบุ้งล้วนๆ
ปาล์มมือจก
ปลาชอบทางนี้ อะไรครับ เขาเป็นคนที่ชอบ
มีพวกมึงยังเด็กอยู่แต่มีคนพวกมึงยังเด็กอยู่กูอยู่
โอ้ยพ่อไม่ถูกด่า
เขารีบฟง เขารีบไหลก็เฟี้ยงมา
บอกแม่กูว่ามึงคิดรู้
ครับต่อกันต่อครับ หลังจากจกผักบุ้งออกครับ มีแต่ใบผักบุ้งล้วนๆครับ จะหมุนหรือเปล่าหมุนแล้วครับ ต่อก็รีบดูครับดู ละอองออกมีแต่ใบผักบุ้งนะครับ เนี่ยต้นผักบุ้งครับ มันเป่าไม่ออกครับ ไอ้กองอยู่ตรงนั้นมีแต่เม็ดผักบุ้งนะครับเอาออกมา ผักบุ้งมันขึ้นท่วมข้าวครับ โอ้มีแต่ผักบุ้งเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับ ดูครับดู ผักบุ้งล้วนๆครับ ผักบุ้งมันขึ้นมาถมข้าวครับ นี่ก็ต้องจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ